กลุ่มปตท.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน PTT Group Cup 2022 จะเป็นการแข่งขันที่สร้างโอกาส สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในการมุ่งมั่นและแสดงออกถึงความสามารถด้านกีฬา รวมทั้งเป็นบันไดในการก้าวไปสู่ความฝันของเยาวชน ซึ่งมีเป้าหมายที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปในอนาคต
ก็ขออวยพรให้การดำเนินการจัดงานแข่งขันฟุตบอล PTT Group Cup 2022 นั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านนายกเทศมนตรีนครระยอง ท่านผู้บริหารเทศบาลนครระยอง ผู้บริหารกลุ่มปตท.สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
บัดนี้ได้เวลาอันดีงาม ผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน PTT Group Cup 2022 ณ บัดนี้ครับ